แปดสิบเอ็ด bantam มาฟังกันอีกครั้งนะคะ bantam เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่าตัวเล็กค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ He may be bantam in size, but he has a big heart. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า เขาอาจตัวเล็กแต่ใจใหญ่ค่ะ แปดสิบสอง bedlam มาฟังกันอีกครั้งนะคะ bedlam เป็นคำนาม แปลว่า ความสับสนอลหม่านค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The market was complete bedlam during the sale. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า ตลาดเต็มไปด้วยความโกลาหลในช่วงลดราคาค่ะ แปดสิบสาม beguile มาฟังกันอีกครั้งนะคะ beguile เป็นคำกริยา แปลว่า ล่อลวงค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ She beguiled him with her charm. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า เธอล่อลวงเขาด้วยเสน่ห์ของเธอค่ะ แปดสิบสี่ behest มาฟังกันอีกครั้งนะคะ behest เป็นคำนาม แปลว่าคำสั่ง หรือคำขอค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ He joined the army at the king's behest. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า เขาเข้าร่วมกองทัพตามคำสั่งของกษัตริย์ค่ะ แปดสิบห้า belabor มาฟังกันอีกครั้งนะคะ belabor เป็นคำกริยา แปลว่า พูดมากเกินไปค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The teacher belabored the point for over an hour. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า ครูพูดเน้นย้ำประเด็นนี้อยู่นานกว่าชั่วโมงค่ะ แปดสิบหก beleaguer มาฟังกันอีกครั้งนะคะ beleaguer เป็นคำกริยา แปลว่า โอบล้อมหรือรบกวนค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The city was beleaguered by enemy forces. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า เมืองถูกโอบล้อมโดยกองกำลังศัตรูค่ะ แปดสิบเจ็ด bellicose มาฟังกันอีกครั้งนะคะ bellicose เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า ชอบทะเลาะวิวาทค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ His bellicose attitude made him unpopular. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า ท่าทีชอบทะเลาะของเขาทำให้เขาไม่เป็นที่นิยมค่ะ แปดสิบแปด beneficent มาฟังกันอีกครั้งนะคะ beneficent เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่าใจบุญ หรือเมตตาค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The beneficent man donated to charities regularly. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า ชายผู้ใจบุญบริจาคให้การกุศลเป็นประจำค่ะ แปดสิบเก้า benevolent มาฟังกันอีกครั้งนะคะ benevolent เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า ใจบุญหรือเมตตาค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ She was known for her benevolent nature. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า เธอเป็นที่รู้จักเพราะความเมตตาของเธอค่ะ เก้าสิบ benign มาฟังกันอีกครั้งนะคะ benign เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า ใจดี หรืออ่อนโยนค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ His benign smile comforted the children. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า รอยยิ้มอ่อนโยนของเขาปลอบประโลมเด็กๆค่ะ เก้าสิบเอ็ด bequeath มาฟังกันอีกครั้งนะคะ bequeath เป็นคำกริยา แปลว่า ยกมรดกให้ค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ He bequeathed his estate to his children. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า เขายกมรดกของเขาให้กับลูกๆของเขาค่ะ เก้าสิบสอง berate มาฟังกันอีกครั้งนะคะ berate เป็นคำกริยา แปลว่าดุ หรือว่าว่ากล่าวรุนแรงค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The coach berated the players for their mistakes. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า โค้ชดุผู้เล่นที่ทำผิดพลาดค่ะ เก้าสิบสาม bereft มาฟังกันอีกครั้งนะคะ bereft เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า ขาดแคลน หรือสิ้นหวังค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ She felt bereft after her friend moved away. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า เธอรู้สึกสิ้นหวังหลังจากเพื่อนย้ายไปค่ะ เก้าสิบสี่ เว้นจังหวะหนึ่งวินาทีค่ะ besmirch มาฟังกันอีกครั้งนะคะ besmirch เป็นคำกริยา แปลว่าทำให้มัวหมองค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The scandal besmirched the politician's reputation. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า เรื่องอื้อฉาวทำให้ชื่อเสียงของนักการเมืองมัวหมองค่ะ เก้าสิบห้า bibulous มาฟังกันอีกครั้งนะคะ bibulous เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า ชอบดื่มค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ His bibulous habits worried his family. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า นิสัยชอบดื่มของเขาทำให้ครอบครัวเป็นกังวลค่ะ เก้าสิบหก bifacial มาฟังกันอีกครั้งนะคะ bifacial เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า สองด้านค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The bifacial stone tool had sharp edges on both sides. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า เครื่องมือหินสองด้านมีคมทั้งสองข้างค่ะ เก้าสิบเจ็ด Bifurcate มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Bifurcate เป็นคำกริยา แปลว่า แบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The river bifurcates into two smaller streams. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า แม่น้ำแตกแขนงออกเป็นสองลำธารเล็กค่ะ เก้าสิบแปด Bilk มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Bilk เป็นคำกริยา แปลว่า ฉ้อโกงค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The company was accused of bilking its investors. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า บริษัทถูกกล่าวหาว่า ฉ้อโกงนักลงทุนค่ะ เก้าสิบเก้า Bland มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Bland เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่าจืดชืดค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The soup tasted bland without spices. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า ซุปมีรสชาติจืดชืด ไม่มีเครื่องเทศค่ะ หนึ่งร้อย Blandishment มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Blandishment เป็นคำนาม แปลว่าคำประจบค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ He used blandishments to win her favor. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า เขาใช้คำประจบเพื่อเอาชนะใจเธอค่ะ